ช่วงแฟรนไชส์ขายดีสนับสนุนโดย แฟรนไชส์ขายดี Bright Up Kids สถาบันกวดวิชาที่มุ่งเน้นพัฒนาทักษะทางด้านคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ และภาษาไทย ที่มีระบบการเรียนการสอนแบบเฉพาะตัว เข้าใจง่ายและเห็นผลลัพธ์ได้อย่างชัดเจน ตลอดระยะเวลา 15 ปี มีนักเรียนที่ประสบความสำเร็จมากกว่า 50,000 คน ค่าแฟรนไชส์ 79,000 บาท ไม่มีประสบการณ์ก็ทำได้ อบรมฟรี สนใจโทร 097 341 5373
10 วิธีรวยด่วนด้วยรถมอเตอร์ไซค์ ราคาของรถมอเตอร์ไซค์หากเป็นมือสอง ราคามีตั้งแต่ 5,000 บาท ไปจนถึงหลักหมื่นบาท ไม่เกินประมาณ 20,000 บาท ตามแต่สภาพ แต่หากเป็นมอเตอร์ไซค์มือหนึ่งรุ่นธรรมดาทั่วไป ราคาจะสตาร์ทที่ประมาณ 30,000 บาทขึ้นไป จุดเด่นของมอเตอร์ไซค์คือ รถที่มีขนาดเล็ก สามารถวิ่งตามตรอกซอกซอยได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ถือว่าเป็นยานพาหนะยอดฮิตที่คนไทยมีกันแทบทุกบ้าน ไม่เว้นแม้แต่กรุงเทพหรือต่างจังหวัด แต่มอเตอร์ไซค์ไหนๆซื้อมาแล้วทั้งที จะเอามาวิ่งไปวิ่งมาอย่างเดียว บางทีซื้อมาก็ไม่ค่อยได้ใช้งานอีก ทั้งที่ความจริงแล้วมีวิธีหารายได้จากมอเตอร์ไซค์ที่น่าสนใจมากมาย ซึ่งเว็บไซต์ ThaiFranchisecenter ได้รวบรวมมาเป็นไอเดีย เผื่อว่าใครจะลองเอาไปใช้กันดูบ้างค่ะ 1. ขับวิน การเป็นวินมอเตอร์ไซค์ใช่ว่าอยู่ๆจะทำได้ เดี๋ยวนี้ต้องมีการขึ้นทะเบียนเป็นวินถูกกฎหมาย ต้องมีเสื้อวินที่ถูกต้อง แต่บางคนก็อาศัยลักไก่ หรือบางคนซื้อเสื้อวินมาก็ปล่อยเช่าให้คนอื่นอีกที แต่ไม่ว่าอย่างไร การเป็นวินมอเตอร์ไซค์ก็สร้างรายได้ที่ดี บางคนถึงกับลาออกจากงานประจำมาขับวินกันเลยก็มีค่ะ ต้นทุนของวินมอเตอร์ไซค์คือ ค่าเสื้อวิน ค่าน้ำมันในแต่ละวัน แต่ส่วนใหญ่จะมีกำไรเฉลี่ยต่อวัน คนละไม่ต่ำกว่า 500-600 บาท ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับทำเลเป็นสำคัญด้วย แต่การจะเป็นวินรับจ้างได้ต้องมีความอดทนและมีบริการที่ดี ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเองและผู้โดยสารเป็นสำคัญด้วยค่ะ 2. พนักงานส่งเอกสาร นอกจากการสมัครตามบริษัทแล้ว เดี๋ยวนี้มีแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการเป็น Messenger ที่ให้เราสามารถเข้าร่วมเพื่อสร้างรายได้แบบไม่ต้องทำเป็นงานประจำ ซึ่งรายได้ของการเป็น Messenger นี้ก็ขึ้นอยู่กับบริษัทที่จ้าง ขั้นต่ำก็ประมาณ 12,000 บาท หรือบางบริษัทอาจจะมีค่าน้ำมันและสวัสดิการด้านอื่นๆให้ด้วยสำหรับการรับงานส่งเอกสารตามแอปพลิเคชัน ก็อาจจะมีรายได้เป็นแต่ละงานไป สำหรับใครที่มีมอเตอร์ไซค์และรู้จักเส้นทางในกรุงเทพดี อาชีพนี้ก็เป็นที่น่าสนใจเช่นกันค่ะ 3. ซ่อมมอเตอร์ไซค์ การเป็นช่างซ่อมก็จำเป็นต้องมีความรู้ในงานที่ทำ รู้จักแหล่งอุปกรณ์สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ หากเป็นการเปิดอู่ใหม่ๆ จำเป็นต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า ในช่วงแรกอาจจะไม่มีงานใหญ่เข้ามา อาจได้แค่ปะยาง เปลี่ยนยาง แต่เมื่อคนรู้จักมากขึ้น อาจได้งานซ่อมที่ใหญ่ขึ้น และถ้าจะให้ดียิ่งขึ้น ควรมีบริการรับซ่อมแบบ Delivery เพื่อเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าได้ใช้บริการด้วยค่ะ สำหรับราคาในการซ่อมนั้นก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของงานปะยาง เปลี่ยนยาง ราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 80-100 บาท ถ้าเป็นงานที่ยากขึ้น ค่าจ้างก็ต้องมากขึ้น ถ้าบริหารจัดการดีๆ แต่ละเดือนจะมีรายได้ไม่ต่ำกว่า 10,000 ถึง 20,000 บาทได้เช่นกันค่ะ 4. ขายของแบบรถพ่วงข้าง ราคาการต่อรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง เริ่มต้นที่ประมาณ 5,000 ก็ขึ้นอยู่กับวัสดุที่ใช้ เป้าหมายของการต่อรถพ่วง แม้จะลงทุนเพิ่มขึ้น แต่ก็ทำให้เราค้าขายได้ง่ายขึ้นด้วย เช่น การขายของมือสองตลาดนัด การขายสินค้าการเกษตร หรือการขายอาหารง่ายๆ อย่างประเภทปิ้งย่างถ้ามีรถพ่วงสักคัน นอกจากตลาดนัดแล้ว เรายังสามารถวิ่งในตามตรอกซอกซอย รวมถึงถ้าเป็นคนหนักเอาเบาสู้ รถพ่วงข้างยังใช้เก็บของเก่าเอามาขาย สร้างรายได้อีกทางหนึ่งด้วยได้ค่ะ 5. Grab Bike การเป็น Grab Bike แม้จะสร้างรายได้ที่ดี แต่จากข่าวที่ได้ยินกันมา ใครอยากเป็น Grab Bike ก็ต้องระวังให้ดีก่อนนะคะ โดยเฉพาะจากบรรดาวินมอเตอร์ไซค์ทั้งหลาย ที่อาจจะหัวร้อนและแสดงพฤติกรรมรุนแรงเข้าใส่ได้ การเป็น Grab Bike ที่สร้างรายได้ และเอาตัวรอดปลอดภัยก็ต้องไม่ล้ำเส้น จนทำให้รถรับจ้างเจ้าถิ่นเกิดไม่พอใจ การเป็น Grab Bike เราสามารถสมัครผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งก็ควรศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับการทำงานให้ดี แม้จะมีรายได้เสริมเข้ามา แต่ในยุคที่ยังไม่มีกฎหมายรองรับชัดเจน ก็อาจทำให้เรามีปัญหาได้ 6. ส่งอาหาร Delivery บริการ Delivery จำเป็นที่ต้องใช้มอเตอร์ไซค์เป็นพาหนะ นอกจากการสมัครตามร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดต่างๆแล้ว เรายังสามารถรับเป็นงานส่ง Delivery จากพ่อค้าแม่ค้าร้านอาหารในพื้นที่ใกล้บ้านได้ด้วย หรือจะเลือกทำอาหาร Delivery เอง วิ่งส่งเอง แบบนี้ก็ยังได้ ในช่วงแรกแนะนำว่าให้ยึดพื้นที่ในเขตที่ตัวเองคุ้นเคย และต้องแน่ใจว่าสามารถส่งสินค้าได้ทันเวลา โดยเฉพาะสินค้ากลุ่มอาหารที่ต้องใช้ความรวดเร็ว และไม่ทำให้สินค้าเสียหายรายได้ของการส่งอาหาร Delivery ถ้าไม่ใช่งานประจำ ก็จะมีรายได้จากการจ้างต่อครั้ง ที่อาจสร้างรายได้เสริมให้กับคนที่มีมอเตอร์ไซค์ด้วยค่ะ 7. มอเตอร์ไซค์ให้เช่า หากสถานที่ที่เราอยู่อยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยว ลองมองหามอเตอร์ไซค์สัก 2-3 คันมาปล่อยเช่า โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่เป็นลูกค้าหลัก ถือเป็นการสร้างรายได้แบบไม่ยาก และการปล่อยเช่าอาจไม่ได้จำกัดแค่นักท่องเที่ยว แต่อาจจะทำคล้ายแท็กซี่ทั้งหลายให้วินมอเตอร์ไซค์ได้เช่าขับด้วยก็ได้ แต่ธุรกิจการปล่อยเช่านี้ เราก็ต้องศึกษารายละเอียดการลงทุนให้ดี และต้องทำงานอย่างเป็นระบบมีเอกสารชัดเจนในการปล่อยเช่า ซึ่งต้องระบุรายละเอียดในการเช่า ค่าเช่าที่ชัดเจน รวมถึงต้องมี partner ที่ดีในกรณีที่มอเตอร์ไซค์อาจเกิดอุบัติเหตุ เราต้องรู้จักการเคลมประกัน หรือมีทีมงานที่ปรึกษาที่ช่วยในเรื่องข้อกฎหมายเหล่านี้ได้ด้วยค่ะ 8. เปิดร้านขายมอเตอร์ไซค์ มีทั้งในลักษณะของตัวแทนจำหน่าย หรือทางเลือกที่ 2 คือการขายรถมอเตอร์ไซค์มือสอง ซึ่งการเปิดร้านขายมอเตอร์ไซค์เราต้องมีความรู้ในหลายๆด้าน และต้องมีการเตรียมเอกสารหลักฐานในการขออนุญาตดำเนินกิจการ รวมถึงต้องมีความรู้ในเรื่องของการกู้ยืม ข้อกฎหมายด้านการจดทะเบียน ประกันภัย ที่สำคัญเราต้องมีเงินทุนเบื้องต้นพอสมควร กับการเปิดร้านขายมอเตอร์ไซค์และควรจะดูทำเลในการเปิดให้ดี ว่าพื้นที่นั้นเหมาะสมและคนมีกำลังซื้อมากน้อยแค่ไหน แม้จักรยานยนต์จะเป็นสิ่งที่คนต้องการ แต่ในยุคที่รายได้ไม่ดี การซื้อรถแม้แต่มอเตอร์ไซค์ก็อาจต้องคิดหน้าคิดหลังมากขึ้นด้วยค่ะ 9. รับจ้างทั่วไป พูดง่ายๆคือจ้างทำอะไรก็ไป บางคนมีมอเตอร์ไซค์อยู่บ้าน แต่พื้นที่แถวนั้นไม่มีวินมอเตอร์ไซค์เลย คนแถวบ้านเวลาอยากออกไปไหนมาไหน ก็จะจ้างให้เราพาไป อันนี้ดูจะเหมาะสมกับพื้นที่ในต่างจังหวัดมากกว่ากรุงเทพ และนอกจากรับส่งคนตามที่ต้องการแล้ว เรายังอาจรับจ้างไปซื้อของ รับจ้างไปส่งของ รายได้จากการรับจ้างนั้นอาจจะไม่แน่นอน ขึ้นอยู่กับว่ามีคนจ้างมากน้อยแค่ไหนค่ะ แต่ก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมที่ดีในระดับหนึ่ง 10. เข้าสินเชื่อรถแลกเงิน ไม่ถึงกับเรียกว่าเป็นการสร้างรายได้ แต่การมีมอเตอร์ไซค์ก็ช่วยให้เราเปลี่ยนเป็นเงินได้ บางคนที่กำลังเดือดร้อนเงินจะขายก็ไม่ดี เพราะยังต้องเก็บไว้ใช้งานส่วนตัว และบางคนก็อาจจะไม่สะดวกทำอาชีพเสริม แบบนี้ก็ต้องพึ่งสินเชื่อเงินสด ซึ่งในปัจจุบันสินเชื่อรถแลกเงินนั้น บางรายบางเจ้าก็มีเปิดรับมอเตอร์ไซค์กันแล้ว ไม่จำเป็นต้องเฉพาะรถยนต์เท่านั้น หากเข้าสินเชื่อรถแลกเงิน เราก็มีรถใช้งานอยู่เช่นเดิม แต่ก็ควรระวังเรื่องดอกเบี้ย เพราะรถแลกเงินจะถูกนับว่าเป็นสินเชื่อ เป็นการกู้เงินกันตามกฎหมาย แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องมีคนค้ำประกัน แค่นำรถไปค้ำแทนนั่นเอง ดังนั้นหากต้องใช้สินเชื่อรถแลกเงินจริงๆแล้ว ต้องมั่นใจในระเบียบวินัยในการจ่ายเงินคืนด้วย การมองหารายได้เสริม คือสิ่งที่ทุกคนในยุคนี้ต้องการค่ะ ซึ่งการมีรายได้เพียงแค่ทางเดียวอาจไม่เพียงพอ แต่การจะเปลี่ยนสิ่งรอบตัวให้เป็นรายได้ จะต้องพิจารณาถึงความเหมาะสมและความสามารถของตัวเองเป็นสำคัญ เมื่อทำแล้วต้องให้มั่นใจว่าสร้างรายได้เสริม ไม่ใช่สร้างปัญหาให้ตัวเองมีภาระมากขึ้น ซึ่งหากเป็นอย่างหลัง แทนที่จะมีรายได้ชักหน้าถึงหลัง อาจกลายเป็นปัญหาที่มากขึ้น ซึ่งควรมีการวางแผนให้ดีก่อนที่จะลงทุนใดๆทุกครั้งค่ะ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ